สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมได้เป็นเหรียญพระราชทานชาวเขาของรัชกาลที่เก้ามานะครับเป็นจังหวัดเชียงรายนะครับผม ตัวเลขนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะสวยเป็นตัวเลข หายากนะครับ อ่าศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์หกนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเหรียญอยู่ในสภาพที่ยังสวยอยู่นะครับ นี่ยังสวยอยู่ได้มาพร้อมกับเลี่ยมเงินตลับกรอบเงินแบบนี้เลยนะครับกรอบเงินแท้นะครับ กรอบเงินหนาๆนะครับเพื่อนๆแบบนี้กรอบเงินหนานะครับ นี่ตีเกลียวไว้เลยด้านข้างนะครับลวดลายสวยคมชัดนะครับ ได้มาพร้อมเหรียญแบบนี้พร้อมใช้เลยครับใครที่หาสะสมอยู่นะครับเหรียญนี้ผมแนะนำเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีการเช่าหาสะสมกันมายาวนานเป็นรุ่นตำนานอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับสำหรับเหรียญชาวเขาเนี่ย เจอแบบ ตอกจังหวัดหายากนี่มีการเช่าหากันตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่นเลยนะเพื่อนๆไม่ธรรมดานะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ใครที่อยากมีสะสมนะครับผมมีอยู่หนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญชาวเขาผิวเดิมๆครับเลี่ยมอยู่ใน เลี่ยมกันน้ำนะครับพร้อมกรอบเงินแบบนี้เนี่ยกรอบเงินแท้ด้วยนะครับกรอบเงินแท้แล้วเงินหนานะครับ เงินหนาเลยหนักๆเลยครับเพื่อนๆนะ หนักมือนะครับนี่เงินหนาๆแบบนี้